กองทุนการออมแห่งชาติ รู้จักไว้ก่อนตัดสินใจลงทุนหวยเกษียณ อัปเดตสิงหาคม 2568 สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง ThaiSETTalk กันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะพามารู้จักกับกองทุนการออมแห่งชาตินะครับ หรือว่ากอช.นะครับ หลังจากที่แอดเคยทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับกอช.ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โดยในคลิปนั้นก็จะอธิบายถึงการตรวจสอบสิทธิ์ในการสมัครนะครับ การสมัครสมาชิกกอช. ผลประโยชน์ที่จะได้รับจากการสมัครสมาชิกนะครับ ซึ่งหากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถคลิกได้จากลิงก์ที่แอดจะแปะไว้ด้านบนนี้นะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมารีวิวกันอีกครั้งนะครับ ว่าปัจจุบันนะครับ กอช.มีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ กระแสของกอช.นะครับกลับมาอีกครั้งนะครับ เนื่องจากโครงการหวยเกษียณนะครับ ที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาและทำร่างกฎหมายนะครับ ซึ่งโครงการหวยเกษียณนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับ ที่จะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการออมเงินของประชาชนนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันนะครับ ประชาชนก็ยังมีการซื้อลอตเตอรี่หรือว่าซื้อหวยกันอยู่แล้วเป็นประจำนะครับ ซึ่งสำหรับโครงการนี้นะครับ การซื้อหวยในกอช.นะครับ เงินต้นจะไม่หายนะครับ แล้วยังได้ลุ้นรางวัลทุกสัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปลงทุนในหวยเกษียณนะครับ ว่ามีความมั่นคงแค่ไหนนะครับ วันนี้แอดจะพามารีวิวสำหรับกองทุนการออมแห่งชาติ สถานะปัจจุบันอัปเดตสิงหาคม 2568 นะครับ ปัจจุบันนะครับ กอช.มีสมาชิกอยู่ทั้งหมด 2,804,223 คนนะครับ อัปเดตณสิ้นสุดสิงหาคม 2568 นะครับ โดยจากกราฟนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าตั้งแต่ปี 2559 เป็นต้นมานะครับ ณ ตอนนั้นนะครับ มีสมาชิกอยู่ประมาณ 500,000 คนนะครับ และ 2560 นะครับ ก็มีสมาชิกเพิ่มมาเป็น 546,000 คนนะครับ 2561 นะครับ เป็น 610,000 นะครับ และจากนั้นนะครับในปี 2562 นะครับ ก็ก้าวกระโดดขึ้นมานะครับ เป็นสมาชิก 2,335,000 คนนะครับ ขยับเรื่อยมานะครับ จนณปัจจุบันนะครับ สิ้นเดือนสิงหาคมนะครับ มีสมาชิกอยู่ทั้งสิ้น 2,804,223 คนนะครับ ซึ่งในจำนวน 2,800,000 กว่าคนนี้นะครับ ก็จะแบ่งตามอายุสมาชิกนะครับ ในช่วง 15-30 ปีนะครับ จะมีสมาชิกอยู่ทั้งสิ้น 610,142 คนนะครับ หรือคิดเป็น 21.8% นะครับของสมาชิกทั้งหมด และในช่วงอายุ 31-50 ปีนะครับ ก็จะมีสมาชิกอยู่ที่ 951,118 คนนะครับ หรือคิดเป็น 41% นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่เป็นสมาชิกเยอะที่สุดนะครับ 41%
Wow.
สำหรับอายุช่วง 31-50 ปีนะครับ ซึ่งเป็นช่วงวัยทำงานนะครับ และถัดมานะครับ กลุ่มอายุ 51-60 ปีนะครับ เป็นสมาชิกกอช.อยู่ถึง 961,711 คนนะครับ หรือคิดเป็น 34.3% นะครับ ก็เป็นกลุ่มอายุที่รองอันดับ 2 นะครับ รองจากกลุ่มอายุ 31-50 ปีนะครับ และกลุ่มอายุสุดท้ายนะครับ 60 ปีขึ้นไปนะครับ เป็นสมาชิกกอช.อยู่ 81,252 คนนะครับ หรือคิดเป็น 2.9% นะครับ สำหรับสมาชิกในกลุ่ม 60 ปีขึ้นไปนะครับ จากกราฟนี้ก็จะเห็นว่าในบรรดาสมาชิกนะครับ ก็มีความตื่นตัวในการสมัครกอช.นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่วัยรุ่นนะครับ 15-30 ปี หรือว่าในวัยทำงานนะครับ 31-50 ปีนะครับ ก็มีการสมัครเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งเมื่อแบ่งจำนวนสมาชิกตามเพศนะครับ ก็จะพบว่าเพศหญิงนะครับ มีการสมัครเข้ามาเยอะที่สุดนะครับ คือ 57% นะครับ ส่วนเพศชายนะครับ อยู่ที่ประมาณ 43% นะครับและเมื่อดูแยกย่อยไปในแต่ละภูมิภาคของประเทศนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ มาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ 43.1% นะครับ และอันดับ2นะครับ จากภาคกลางนะครับ 24.3% นะครับ ภาคใต้ 11.8% ภาคเหนือ 10.7% ภาคตะวันออก 5.8% และภาคตะวันตกนะครับ 4.3% นะครับ อันนี้ก็เป็นจำนวนสมาชิกจากแต่ละภูมิภาคของประเทศนะครับ มาดูอาชีพที่สมัครเป็นสมาชิกกอช.กันบ้างนะครับ สำหรับอาชีพที่สมัครเข้ามาเยอะเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ก็คืออาชีพเกษตรกรนะครับ มีจำนวน 43.5% นะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกกอช.รองลงมานะครับ ก็จะเป็นอาชีพผู้ประกอบการอิสระนะครับ ฟรีแลนซ์นะครับ 28.9% นะครับ อันดับ3นะครับ นักเรียนนิสิตนักศึกษานะครับ สมัครเข้ามาถึง 10.5% นะครับ ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ ในการตื่นตัวในการออมเงินนะครับ และถัดมานะครับ อาชีพรับจ้างทั่วไปนะครับ 7.3% อาชีพค้าขายนะครับ 6.5% และอาชีพอื่นๆนะครับ 3.3% นะครับ ก็จะเห็นว่าอาชีพในการสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกกอช.นี่ก็มีอาชีพหลากหลายนะครับ ซึ่งก็จะเห็นถึงความตื่นตัวในการออมเงินนะครับ เพื่อมีเงินเก็บไว้ใช้หลังเกษียณนะครับ เรามาดูมูลค่ากองทุนของกอช.นะครับว่าปัจจุบันนะครับณสิ้นวันที่31สิงหาคมนะครับ มีมูลค่ากองทุนอยู่ที่ 15,615.76 ล้านบาทนะครับ โดยถ้าเรามาดูกราฟนะครับของมูลค่ากองทุนนะครับ จะพบว่าในปี 2559 นะครับขณะนั้น มีมูลค่าอยู่ที่ 3,247 ล้านบาทนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยมานะครับเป็น 4,200 ล้านบาท 5,100 ล้านบาท 6,800 ล้านบาทนะครับ ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตามกราฟที่เห็นนะครับ จนล่าสุดนะครับสิ้นเดือนสิงหาคมนะครับตอนนี้มีมูลค่ากองทุนอยู่ที่ 15,616 ล้านบาทนะครับ โดยสำหรับกองทุนนี้นะครับ 15,616 ล้านบาทนะครับ ทางกอช.ก็ได้มีการนำไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลนะครับ ตั๋วเงินคลังหรือว่าพันธบัตรของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เป็นจำนวน 51.7% นะครับ รองลงมานะครับก็จะเป็นตราสารทุนนะครับ 16% และตราสารแสดงสิทธิ์ในหนี้ที่ได้รับการจัดอันดับนะครับ 14% นะครับ และเป็นเงินสดเงินฝากธนาคาร 12.3% นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีตราสารแสดงสิทธิ์ในหนี้ที่รัฐวิสาหกิจว่าด้วยวิธีการงบประมาณเป็นผู้ออกนะครับอีก 4.3% นะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นอื่นๆนะครับ ก็จะเห็นว่าในสัดส่วนของการลงทุนนะครับ ทางกอช.ก็ได้นำไปลงทุนในกลุ่มของตราสารหนี้หรือว่าพันธบัตรนะครับที่มีความมั่นคงสูงนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับให้เพื่อนๆได้ทราบถึงสถานะของกอช.นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจำนวนสมาชิกหรือว่าสถานะทางการเงินนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจนะครับหากใครที่สนใจเรื่องของหวยเกษียณนะครับอันดับแรกก็จะต้องเป็นสมาชิกของกอช.ก่อนนะครับถึงจะสามารถซื้อหวยเกษียณได้นะครับ และหวยเกษียณคืออะไรนะครับก็สามารถคลิกจากลิงก์ที่แอดจะแปะไว้ให้ได้นะครับเพื่อเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการลงทุนที่เงินต้นอยู่ครบนอกจากนี้ยังได้ลุ้นรางวัลในทุกสัปดาห์นะครับ ก่อนจากการคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับ กองทุนการออมแห่งชาตินะครับหรือว่ากอช.นะครับ www.nsf.or.th นะครับ หากเพื่อนๆสนใจข้อมูลการลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหุ้น DR หรือว่าแหล่งลงทุนอื่นๆนะครับสามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับทั้ง YouTube และ Facebook นะครับชื่อ ThaiSETTalk นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ